แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 87 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 เติมคำตอบ มีภาพมาให้นะคะ เชือกยาว 10 เมตร ริบบิ้นยาว 6 เมตร ผ้ายาว 2 เมตร ไหมพรมยาว 2 เมตร โจทย์ถามว่าเชือกยาวกว่าไหมพรมกี่เมตร ยาวกว่ากันเท่าไหร่ต้องทำวิธีลบนะคะ เชือกยาว 10 เมตร ไหมพรมยาว 2 เมตร ก็ต้องนำ 10 นะคะ ลบด้วย 2 10 ลบ 2 2 แล้วนับต่อไปให้ถึง 10 นะคะ 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 8 ตอบว่าเชือกยาวกว่าไหมพรม 8 เมตร ต่อไปนะคะ ริบบิ้นสั้นกว่าเชือกกี่เมตรนะคะ สั้นกว่ากันเท่าไหร่ก็ทำวิธีลบ ริบบิ้นยาว 6 เมตร เชือกยาว 10 เมตรนะคะ ก็ต้องนำ 10 ลบ 6 ค่ะ 10 ลบ 6 6 แล้วนับต่อไปให้ถึง 10 ค่ะ 6 แล้ว 7 8 9 10 เท่าไหร่คะ 10 ลบ 6 เท่ากับ 4 ตอบ ริบบิ้นสั้นกว่าเชือก 4 เมตร ต่อไปนะคะ โจทย์ถามว่าผ้าสั้นกว่าริบบิ้นกี่เมตรนะคะ สั้นกว่ากันเท่าไรก็ต้องทำวิธีลบ ผ้ายาว 2 เมตรนะคะ ริบบิ้นยาว 6 เมตร ก็ต้องนำจำนวนที่มากกว่าก็คือ 6 ลบด้วย 2 6 ลบด้วย 2 นะคะ 2 แล้วนับต่อไปให้ถึง 6 ค่ะ 2 แล้ว 3 4 5 6 เท่าไหร่คะ กี่นิ้ว 4 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า 6 ลบ 2 เท่ากับ 4 ตอบ ผ้าสั้นกว่าริบบิ้น 4 เมตร ต่อไปโจทย์ถามว่าริบบิ้นยาวกว่าไหมพรมกี่เมตรนะคะ ริบบิ้นยาว 6 เมตร ไหมพรมยาว 2 เมตรนะคะ ยาวกว่ากันเท่าไหร่ก็ต้องทำวิธีลบนำ6ลบด้วย 2 นะคะ 6 ลบด้วย 2 2 แล้วนับไปให้ถึง 6 ค่ะ 2 แล้ว 3 4 5 6 เท่าไหร่คะ 4 6 ลบ 2 เท่ากับ 4 ก็จะตอบว่าริบบิ้นยาวกว่าไหมพรม 4 เมตร ต่อไปโจทย์ถามว่าอะไรกับอะไรคะที่ยาวเท่ากัน ยาวเท่ากัน ก็จะมีผ้ายาว2เมตรกับไหมพรมยาว2เมตรก็จะตอบว่าผ้ากับ ไหมพรมยาวเท่ากัน อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง